ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปไปดูตาม ID Line ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำพระหลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นนี้เรียกว่ารูปเหมือนใบโพธิ์นะครับเนื้อขันลงหินนะครับ โดย รุ่นนี้นะครับ จะมี2ลักษณะแล้วกันนะรูปเหมือนใบโพธิ์เนี่ยก็จะมี พระที่ออกวัดประดู่ชิมพีนะครับเนื้อนวะกับเนื้อขันลงหินก็จะต่ออีกแบบอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือที่ออกวัดประดู่ชิมพีนะครับก็ทั้งนวะและเนื้อขันลงหินก็จะต่อโค้ดอีกคนละแบบกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อขันลงหินนะครับที่ออกวัดประดู่ชิมพีนะครับ คือจำหน่าย2วัดนะครับก็จึงมีการตอกโค้ด2ลักษณะก็คือ นี่นะครับโค้ดจะตอกอยู่บริเวณตรงอันนี้เนื้อขันลงหินนะครับ ตรงเป็นตัวนะครับตอกอยู่ ประมาณช่วงตรงกลางหรือไม่ก็ด้านบนนะครับแต่ถ้าเป็นติดมือเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อนวะนะครับแต่ประเด็นคืออันนี้ให้ เป็นเนื้อนักเดียวกับพวกณปวเรศณสังกจายสามโค้ดนะครับ มาเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับโดยรุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกพิธีเสาห้านะครับพิธีใหญ่นะครับโดยไม่ว่าจะโค้ดออกประดู่ชิมพีหรือโค้ดออกวัดถ้ำสิงโตทองก็เล่นหาเป็นสากลทั้งคู่นะครับมาเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูครับอันนี้นะครับการพิจารณาความแท้นะครับพระมีโค้ดดูโค้ดเลยครับอย่างนี้ครับดูง่ายเลยนะครับ องค์นี้หล่อถือว่าสมบูรณ์นะครับพระหล่อฉีดนะครับ ตัดออกจากช่อแล้วก็มีการแต่งตะไบนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ขันลงหินนะครับ เนี่ยจำโค้ดให้แม่นเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็น อันนี้หล่อในพิมพ์นะครับตัวนะนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับและนี่ดูรอยตะไบให้ดีนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID Line นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ